สวัสดีทุกคนนะครับ รายการ True พาเที่ยววันนี้เรากลับมาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดน้ำกันต่อในจังหวัดนนทบุรีครับ และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนสะพานคลองบางคูเวียง ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามคลองบางคูเวียงนี่แหละครับ แล้วก็ภายในข้างหลังนี้คือจะเป็นตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกินของอร่อย รสชาติดั้งเดิมตรงเรือริมคลองบางคูเวียงนี่แหละครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
สายันสายันเธอตะวันร้อนนกขมิ้นนกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ยเจ้าจะนอนแห่งใด พอดวงตะวันอ่อนแรงเอ๋ยต่อแสงร้อน
สวัสดีครับ วัดตะเคียนนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีต้นตะเคียนขึ้นมาจากตรงคลองแต่อย่างใดนะครับ แต่จริงๆมีต้นตะเคียนจะอยู่บริเวณตรงข้างหน้าวัดเป็นต้นใหญ่เลยครับ ซึ่งใครที่อยากจะไปขอโชคลาภก็ไปขูดกันได้นะครับ และที่สำคัญอุโบสถหลังนี้จะเป็นอุโบสถที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ ที่มีหัวเสือและก็หัวมังกรอยู่ ซึ่งใครที่มาวัดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาลอดหัวเสือตรงนี้แหละครับ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป รวมไปถึงก็จะออกมาจากปากมังกรเพื่อพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ดูนกขมิ้นเหลืองอ่อนเหลืองเอ่ยแล้วสะท้อนดวงใจ ไม่มีที่พักพิงขาดผู้หญิงมานอนแนบกายช้ำจิต
ตลาดนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีทั้งบนบกแล้วก็บนน้ำนะครับ ซึ่งก็คือบนเรือนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมไปที่บนเรือฝั่งนู้นนะครับ และตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านค้าครับที่หลวงพ่อนะครับผมช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้แหละครับ ให้สร้างตลาดนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ สามารถที่จะมาขายของบริเวณตรงนี้ได้นะครับ
คิดไปคิดไปโอ้ไม่ไหวช้ำสวงคิดไปโอ้ไม่ไหวช้ำสวง พยามารุนอุ่นอายเออ
ตลาดน้ำวัดตะเคียนนี้นะครับ ก็ ลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน True Money Wallet นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ผ่านร้าน True Merchant ได้นะครับ ซึ่งมีร้านให้ใช้จ่ายผ่าน True Money Wallet นะครับ กว่า หนึ่งร้อย ล้านเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้ายังได้รับ point แล้วก็เงินคืนอีกด้วยนะครับ
ก็ไปจากคนโอนกขมิ้นเหลืองอ่อนเหลืองเอ่ยเจ้าไม่หันมาห่ว ง เปรียบก็
ขนมตาลขนมกล้วยขนมไทยโบราณลุงหน่อยนะครับ นี่ไงครับผัดไทยป้าตืด ผัดไทยเจ้าเก่านะครับดั้งเดิมเลยครับของคลองบางคูเวียงนี่แหละครับแล้วก็ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับเอาผัดไทยกุ้งสดหนึ่งนะครับ ได้เดี๋ยวกินเลยละกันนะครับ เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
เช่นน้ำจิตจืดจางทำรักโรยร่วง รักเก่าเงาสวงพุ่มพวงเจ้าจากไปไม่เลี้ยวมาพุ่มพวงเจ้าจากไปไม่เลี้ยวมา สายันสายันเชยตะวันร้อนนกขมิ้นนกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ้ยเจ้าจะนอนแห่งใด ตัวเราเคยมั่นสัญญาเอ้ยกันว่าอย่างไร จะรักซื่อจนตายเอ้ยใช่ไหมกันดา จะยากดีมี
โอ้ อื้อหือ สุดยอด ครับ ดีขอบคุณนะครับ ผัดไทยป้าตืดนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับว่า จะอร่อยขนาดไหนเพราะนี่คือมันเป็นสูตรโบราณด้วยนะครับ ชิมให้ดูครับ สุดยอดครับอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม ก็สำหรับท่านใดที่มาตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับก็ สามารถที่จะมากินของอร่อยอะไรแบบนี้ได้ครับแล้วก็ต้องบอกว่ารสชาติโบราณจริงๆแล้วก็ดั้งเดิมจริงๆครับ กินเสร็จแล้วนะครับอิ่มแล้วผมรู้สึกหิวน้ำจังเลยครับ นี่ไงครับร้านน้ำ ร้านเด็ดของเรานะครับ คุณตาเต็ง ของผมเอาเป็นโอเลี้ยงครับครับแล้วก็ชาดำเย็นแก้วหนึ่งครับแล้วก็ชาเย็นใช่ไหมเอาชาเย็นกันนะอ่าชานมเย็นครับแก้วหนึ่งครับ
สู้อดยอมทนผจญฟันฝ่า แล้วร่วงวิวาวิวาชื่นชีวากับน้องนางวิวาชื่นชีวากับน้องนางมาลืมคำลำเอียงเอ้ยลืมเตียงเคย
ครับขอบคุณนะครับ อุ้ยติดเฟซชิล อร่อย อร่อยจริง ของแท้ครับ บอกเลย คุณลุงนะครับ หรือว่าคุณตาเต็งก็เปิดตรงนี้มากว่า หกสิบ ปีแล้วครับ ตั้งแต่ยังไม่มีตลาดตรงนี้เลย คุณตาเขาก็จะขายแบบนี้ทุกวันครับ หลังจากที่เมื่อก่อนอดีตท่านเจ้าอาวาสได้ช่วยเหลือชาวบ้านบริเวณใกล้ๆนี่แหละครับ เพื่อให้ได้มีที่สามารถมาขายของได้ครับ ก็ครับชาวบ้านบริเวณใกล้ๆนี้ก็เลยมาขายของบริเวณตรงนี้ได้ ก็เป็นตลาดวัดตะเคียนนี่แหละครับ
เมื่อนกขมิ้นเหลืองอ่อนเอิงเอ๋ยเจ้าไม่ย้อนขึ้นรังทนงมากสักวันถูกบ่วงพรางน้ำตาจะหลั่ง วิมานพระ
นี่ครับเราเจอแล้วครับ ร้านขนมไทยของดีตลาดน้ำวัดตะเคียน ต้องบอกว่าใครที่มาตลาดน้ำวัดตะเคียนนี้ต้องมาซื้อขนมไทยร้านนี้แหละครับ กลับไปซึ่งร้านขนมไทยร้านนี้ป้าปุนะครับ จะเป็นคนทำอยู่ข้างในด้วย แล้วก็คุณป้าไม่ได้เอาเงินแต่อย่างใดเลยเงินทั้งหมดนะครับ จะบริจาคเข้าวัดตะเคียนทั้งหมดเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ คุณป้าซื้อขนมหน่อยครับ กล่องเท่าไหร่นะครับ กล่องละยี่สิบบาท งั้นผมเอา ผมเอาทองหยอดหนึ่งครับ แล้วก็ฝอยทองหนึ่งกล่อง เอาแค่สองอย่างพอครับ ใครที่มาตลาดน้ำวัดตะเคียนนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนตรงนี้ได้ ถือว่าได้ทำบุญไปด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับคุณป้า ครับ ขอบคุณครับ อืม ปิดท้ายด้วยขนมหวานวันนี้นะครับ เราจะมาลองชิมกันดู ของหน้าร้านนี่แหละครับ อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมีโลโก้ของ คุณตานะครับ เป็นร้านขนมไทยวัดตะเคียนนะครับ ไปครับคุณผู้ชม วันนี้อิ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ วันนี้นะครับเราได้บุญแถมยังได้อิ่มอร่อยไปกับอาหารไทยโบราณของชาวบ้านในละแวกนี้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ และในคลิปหน้านะครับ ผมและรายการทรูพาเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมเพจ True กรุงเทพนนทบุรีครับ เพจที่ให้คุณลูกค้าทุกคนนะครับ สามารถที่จะมาติดต่อสอบถามบริการจาก True ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ